สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Hi everyone Hi YouTube วันนี้ Tukta ก็จะมาพูดถึงต่อจากคลิปที่ เจ็ด นะคะ ก็คือแบบว่าที่ที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่าแชทอย่างไรถึงจะได้แฟนฝรั่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแต่วันนี้ ตุกแล้วก็คลิปที่แล้ว Tukta พูดถึงข้อดีข้อที่เจ็ด ข้อดีของการที่แบบเป็นผู้หญิงรอบรู้ในการท่องเที่ยวมันดีอย่างไรกับกับตัวเองกับการที่จะได้มีแฟนฝรั่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta ก็จะเข้าเรื่องเลยนะคะ ก็คืออคลิปที่ แปด คลิปนี้ Tukta จะมาพูดถึงว่า เป็นผู้หญิงรอบรู้ในการท่องเที่ยวดีอย่างไรสำหรับการหาแฟนฝรั่งนะคะอ่าก็เลยก็ Tukta ก็เลยจะมาตอบคำถามให้นะคะ ก็คือข้อหนึ่งเราได้ประโยชน์ค่ะ เราได้ประโยชน์เต็มๆเลยค่ะ กับการแบบว่าเป็นผู้หญิงที่มีความรู้รอบรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือไม่ใช่เฉพาะการท่องเที่ยวค่ะ รอบรู้ทุกอย่าง จะแบบว่าดีกับตัวเอง แล้วก็มีประโยชน์มากๆกับการที่เราจะหาแฟนฝรั่งนะคะ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ภาษาต่างๆ ภาษาออกไปนะคะ ก็แบบไม่ใช่เฉพาะฝรั่งที่แบบว่ามีฐานะดีนะคะ อาจจะเป็นคนจีน คนญี่ปุ่น หรือประเทศอื่นๆก็ได้นะคะ ก็คือแล้วแต่สเปคใครสเปคมันนะคะ ที่แบบว่ากำลังต้องการหาแฟนต่างชาติอยู่นะคะ ถ้าบทว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนการแบบว่าเป็นท่องเที่ยวหรือว่าเป็น tourist นี่จะแบบว่าดีกับเรามีประโยชน์มากๆค่ะ แล้วเราได้เรียนรู้ภาษาไปด้วยนะคะ so um, ข้อที่สองนะคะ ได้เพื่อนได้รู้จักกับคนที่กับคนทั่วๆไปนะคะ ได้เพื่อนได้รู้จักกับคนทั่วๆไปนี่ก็ดีอีกเหมือนกันค่ะ ก็คือเราเราได้รู้จัก เราได้เพื่อนใหม่เข้ามาในชีวิต เราก็ได้รู้จักกับคนทั่วๆไปอะไรประมาณนี้นะคะข้อที่สามได้เพื่อนเพิ่มได้รู้จักการเรียนรู้นิสัยของของคนอื่นด้วย นี่ก็คือข้อดีอีกนะคะ ข้อที่สามเราได้เพื่อนเพิ่มและได้รู้จักการเรียนรู้นิสัยของคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะได้เรียนรู้นิสัยของเราด้วยตัวเองเราด้วยว่าเออเราชอบแบบว่าผู้ชายต่างชาติ เป็นแบบว่าเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นพวกญี่ปุ่น พวก Korea พวก Chinese China อะไรประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้ข้อที่สี่เราก็จะได้เป็นผู้หญิงที่พูดเก่ง <laughs> เป็นผู้หญิงที่พูดเก่งกล้าแสดงออก เป็นผู้หญิงที่พูดเก่ง แล้วก็พูดมีสาระอะไรประมาณนี้นะคะ Tukta ก็แบบยังไม่ได้ถึงขั้น <laughs> ขั้นนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเรียน tourist นี่นะจะดีจะดีกับตัวเรานะคะ Tukta ก็จะก็พยายามให้ตัวเองที่แบบว่า เรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบกายรอบตัวเอง ตั้งแต่ Tukta ทำคลิป ทำคลิปแนะนำหาแฟนฝรั่ง Tukta ก็เข้าไปศึกษาด้วยนะคะ Tukta ก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้มานั่งพูดขึ้นมาลอยๆอะไรประมาณนั้นนะคะ Tukta ต้องเข้าไปศึกษาก่อนว่า อันไหนมันมีข้อเท็จจริง อันไหนที่แบบไม่ใช่ข้อข้อจริง แล้ว Tukta ก็จะพยายามรวบรวมข้อที่มันแบบว่ามีส่วนมูลเป็นความจริงมากที่สุด แล้ว Tukta ก็จะเอามาพูดเอามาแนะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ก็คืออาจจะทำ YouTube นี่จะทำอะไรพูดออกมาทุกอย่างเนี่ยต้องแบบ ก็มีการศึกษาบ้างนะคะ หมายถึงว่าก็มีการศึกษานะคะ หมายถึงว่าต้องไปศึกษามาก่อน เดี๋ยวเกิด Tukta ใช้คำพูดผิด เดี๋ยวคนเอาไปแบบพูดผิดๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่า Tukta ใช้คำพูดผิดที่แบบว่าบางครั้งพูดผิดพูดถูก Tukta ก็ขออภัยด้วยนะคะ Tukta ก็ยังแบบว่าไม่ได้เป็นนักพูดตัวตัวเก่งนะคะ Tukta ก็ฝึกไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยประมาณนี้นะคะ ฝึกทำ YouTube ไปด้วย แล้วก็ Tukta ก็พยายามฝึกไปด้วย แล้วก็แนะนำอะไรที่มีประโยชน์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ก็คืออะไรที่ Tukta รู้จัก ที่แบบว่า Tukta พอรู้ Tukta ก็จะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่อ่าก็ที่ Tukta บอกเราก็จะได้เป็นผู้หญิงพูดเก่งและมีสาระ และอีกแบบหนึ่ง เราก็จะได้ไม่กลัวกล้อง Tukta เมื่อก่อน Tukta แบบว่ากลัวกล้อง กลัวนี่แหละค่ะ กลัวที่จะพูด แล้ว Tukta ก็แบบว่าเริ่มฝึกฝึกมาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่ามีคนดูไม่ดูอะแต่ฉันแบบว่ารักที่จะทำรักที่จะเริ่มรักทำ YouTube หรือว่าเริ่มที่แบบว่าแชทอะไร อ่าไลฟ์ใน Facebook ไลฟ์ไลฟ์อะไรประมาณนี้นะคะ Tukta ก็เริ่มก็ฝึกมานะคะ ก็คิดว่าตัวเองชอบจุดนี้ก็เลยจะพยายามทำจุดนี้นะคะ โอเคค่ะ อาอาจจะข้อที่ห้านะคะ อาจจะได้เป็นคนต่างชาติเลย อาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติเลยนี่นะคะ การที่เราเป็นผู้หญิงรอบรู้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรียนรู้หลายๆภาษา สำหรับคนที่จะหาแฟนฝรั่งก็ศึกษาภาษาอังกฤษ แต่ถ้าคนที่หาจะหาแฟนฝรั่งพวกแบบว่า Chinese Korean อะไรประมาณนี้ก็ต้องไปเรียนภาษา Chinese นะคะ แต่ว่าสากลหลักๆ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษที่สื่อสารกันได้เลย เอาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ So um number six um หรือ เราอาจจะได้สามีต่างชาติเลยค่ะ อันนี้ อันนี้การันตีค่ะ Tukta สังเกต เข้าไปเรียนรู้มาโดยมากสาวที่ทำงานเกี่ยวกับ tourist หรือว่าไม่จำเป็นต้องทำงานเกี่ยวกับ tourist คือแบบว่าเขาแบบชอบแนะนำเสนอคนต่างชาติให้มาเที่ยวเมืองไทยแล้วพาไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้โดยมากนะคะ <laughs> จริงๆเลยนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะได้แฟนต่างชาติเลยค่ะ อันนี้คือหลักดีของการที่เราเป็นผู้หญิงรอบรู้ในการท่องเที่ยว หรือว่ารอบรู้ในการใช้ใช้ภาษาแล้วก็เป็นผู้หญิงไม่ขี้อายนะคะ โอเคค่ะ Tukta หวังว่าเพื่อนๆคงจะแบบว่าโอเคแล้วเข้าใจดีนะคะ ก็คือเนี่ยข้อที่ หก หลักๆเลย เราอาจจะได้เป็นแฟน เราอาจจะได้สามีต่างชาตินะคะแล้ว Tukta ก็จะแนะนำเพื่อนๆว่า อย่าลืมเข้าไปเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ ภาษาอังกฤษนี่สื่อสารได้ทุกได้ทุกประเทศนะคะ ได้กับทุกประเทศเพราะโดยมากคือแบบเป็นสากลโลกนะคะ คือภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่า Korean Chinese China เขาก็จะฝึกพูดภาษาอังกฤษหรือว่าประเทศอื่นๆ ประมาณนี้นะคะก็มีครูหลายๆ ครูในเว็บไซต์ที่เขาแบบว่าฝึกสอนภาษาอังกฤษ หรือว่าสอนภาษาอังกฤษฟรีนะคะ ก็เกิดว่าเราไม่มีเงินที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษ เราก็เข้าไปเรียนในเว็บไซต์ หรือว่าเข้าไปเรียนใน YouTube เข้าไปเรียนใน Facebook Tukta เห็นมีครูเยอะแยะเลยค่ะ ที่เขาแบบว่ามีความสุขที่จะแบบว่าถ่ายทอดสอนฟรีให้กับเรานะคะ โอเคค่ะ Tukta ก็จะขอจบคลิปที่ แปด ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ Tukta ก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ แล้วคนที่กำลังคิดจะท้อ อยากจะมีแฟนฝรั่งนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะ มันต้องมีสักวันถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจริง และก็ลงมือทำจริง เราต้องได้สักวันนะคะ Tukta ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย